สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึก12 ราศี
ราศี โอ้โห มันคึกคักมากเลย
ศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
นั่นแต่วันนี้เรารู้แน่ๆเพราะศึกในวันนี้นะครับสามัคคีกันมากๆไม่มีแบ่งฝ่าย
ทำไม แบ่งเหอะชอบ
อย่าแบ่ง
เอาเหรอ
เพราะว่าเขารวมตัวกันมาเพราะว่าเขาเป็นพวกเดียวกัน
เดี๋ ยวไม่ได้โกรธอะไรค่ะ ทำไมต้องใช้อารมณ์แรงขนาดนั้นด้วยเอาเป็นว่าทุกคนมาด้วยความสามัคคี
ถูกต้อง
กับศึกที่ชื่อว่า
โสดเสน่ห์แรง
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสั่งไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย นั้น ที่ฉันไม่เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้ จะคอยความ
12 คนเลย
สวัสดีครับ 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 จริงกันปะเนี่ยใครโสดใครไม่โสดนี่โสดกันจริงปะเนี่ย
เรามาเช็คกันหน่อยไหมพี่ลิงอ่ะมาข้างหน้า
อ้าวใครโสดขอให้ก้าวมาข้างหน้าครับ
หนึ่งอ่ะ โอ้โห
โอเค
อ้าวชื่นใจนะมีแต่คนหล่อๆสวยๆมานั้นเลยเดี๋ยวเล่นเกมกันไปคุยกันไปโอ้มาจากไหนเนี่ยกันของกันกันไหนเนี่ย
ครับ อ๋อ
ปกรณ์
อะไรปะกอ
ตัวเองเบาหน่อย
เห็นป้ายแล้วพี่ว่า
เฮ้ย
รักเราเอาอย่างนี้เราเล่นเกมกันไปคุยกันไปดีกว่าเนาะเพ้ราะว่าแต่ละคนตอนนี้ก็แรงๆทั้งนั้นเลยประจำที่
ได ประจำที่
วันนี้เราเอาใจคนโสดกันหน่อยไหม
ได้
เอาแบบว่าล่อหลอกให้พวกเขาตายใจนิดนึง
เปิดศึกกันเลย
เอาเรื่องดีๆเปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ครับ หนึ่งราศีใดในช่วงนี้โสดแล้วจะรุ่ง
เอามา
อ้าว
น้องบิ๊กตอบน้องบิ๊กตอบว่าราศีกุม
โอเคครับ
ตัวเอง
ทำไมถึงเป็นเราอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีแฟนครับ แล้วก็ ช่วงนี้งานเยอะครับผม ผมก็เลยคิดว่าคาดคะเนจากตัวเองแล้วกัน
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวเอง
ใช่ครับ
ดูจากงานที่กำลังเข้ามาหาเราเยอะๆเดี๋ยวนี้มาน้องหญิงน้องหญิง
ใช่ครับ
น้องหญิง
ครั้งแรกเหรอ ครั้งแรกเหรอครั้งแรกเฮ้ยมาเลยยินดีต้อนรับตอบเลยว่าราศี
น้องไอซ์น้องไอซ์
ทำไมเป็นไอซ์
หญิงรู้สึกว่าตอนนี้เขามีละคร on air อยู่ แล้วก็ละครก็กระแสกำลังมา แล้วก็จริงๆหญิงมีเพื่อนที่เกิดราศีมีนนะคะ ก็ช่วงนี้เขาก็แบบ
รุ่ง
รุ่งแล้วก็ประสบความสำเร็จเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุณทราบหรือเปล่าว่าเขาเป็นลูกหลานของหัวหน้าเผ่าอินเดียแดง
ระวังอย่าแซวมากอย่าแซวมาก
ครับผมดูจากขนนกอีมูขนนกอีมู
พี่โกหกแล้วมันรัดหัวไหมฮะ โกหกแล้ว
มันใจอิ๋วมันใจอิ๋ว
เหรอครับ
เอามาพี่กันตอบว่า ทำไมเป็นราศีสิงห์ครับ
ไม่เป็นไรสีสิงห์คุณบอยปกรณ์
อันนี้สนิทกันผมเลยรู้สึกว่าคือตอนนี้เขา
สนิทกับคุณไหมคุณถามเขาหรือยัง
ไม่คือเขาเป็นคนไม่มีแฟนก็เก็บเบี้ยบ้ายรายทางเอาไป แล้วเขาก็เลยกำลังฮอตผมเลยรู้สึก
เขาพยายามจะมาสนิทกับผมครับ
เขากำลังฮอตอยู่แล้วก็ไม่มีแฟนเลยคิดว่าน่าจะเป็นเขา
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่กันครับ
อ่ะพี่ชันตอบว่าราศี
ทำไมถึงเป็นพี่บิ๊ก
เห็นพี่เขาบอกว่าพี่เขาโสดแล้วงานเยอะครับ ผมเลยเชื่อครับพี่
แล้วเรามีงานเยอะ
ก็เรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆเรื่อย
อ๋อเราไม่คิดว่าเรารุ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยังครับ
ยังฮะ
ครับผม
ๆแล้วโสดหรือเปล่าเราอ่ะ
โสดครับ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
ยิปโซตอบว่าราศี
พี่การ ใช่ไหมพี่การนี้นะ
ทำไม
ทำไมไม่รู้ว่าโสดแล้วรุ่งหรือเปล่าแต่คาดว่าถ้าเกิดไม่โสดตอนนี้ไม่น่าจะปลอดภัยดูจาก
ไม่ปลอดภัยแน่
พี่กันนี่มีแฟนได้ไหม
ไม่ได้ ให้น้องมีเธอเอาไว้เป็นเพื่อนแม่
เห็นป้ายไฟแล้วอยากเที่ยวรถบัมมากเลย
อะไร
เหมือนรถบัมเลย
ใช่ไม่ใช่ก็เลยดูจากแฟนคลับนี่แหละเยอะๆเนาะ
ของหนูล่ะ
ของหนูเหรอคะ ก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะแต่รุ่งไม่รุ่งไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจน้องนะเข้าใจนะ
พี่แท็กตอบว่าราศีสิงห์
คือดูจากที่เขาไปงานแล้วเขาโพสต์ในอินสตาแกรมอะครับผมว่างานเขาแบบมีทุกวันเลย เพราะว่าเราก็ติดตาม follow เขาอยู่ครับ
โอ้นี่คน follow เขาเยอะมากเลย
ใช่ครับ
เยอะมาก
เพราะว่าเขารุ่งแน่
ว่างเนาะวันๆเนาะไม่ต้องบทท่องบทเลยเนาะ
ครับ
มีไหม
แล้วเขาคน follow เขาก็เยอะเขาไป follow คนก็เยอะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ครับผม
ไม่มันจะได้ balance กันไง คนตามดูเราด้วย เราต้องตามดูเขาด้วยเอามา
เอาตัวเองดีกว่า
พี่เจ้าตอบว่า
ราศีกันพี่เท้าเหรอ
ใช่
ตัวเอง
เพราะครั้งที่แล้วมาเนี่ยหมอลักษณ์บอกว่าต้องเป็นคนที่แบบมีแฟนแล้วห้ามแบบห้ามเปิดเผย
อ๋อต้องแอบ
ต้องแอบซ่อน
ลักกินขโมยกินงี้เหรอ
คือเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
น่ารักเป็นเขาบอกเป็นโสดเนี่ยให้คนอื่นดูเหมือนเราโสดจะดี เพราะว่าให้แอบมีเนี่ยแต่ไม่ต้องบอกคนอื่นก็เลยเอาตัวเองเพราะว่า เชื่อจากครั้งที่แล้ว
เอาล่ะอย่าพูดเยอะแล้วผิดอายเขา
แล้วถามทำไม
น้องไอซ์ตอบว่าราศี ราศีมังกร
น้องเต้ย
มองฉีกเลย มองฉีกเป็นเต้ยทำไม
เพราะว่า ดูว่าแต่ละคนเนี่ยก็รุ่งกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหมคะใช่เอาเป็นราศีมังกรอะไรเงี้ยมังกร
ที่สัญลักษณ์
ใช่ค่ะ อาจจะแบบว่ารู้สึกดุดันแล้วแบบอยู่คนเดียวน่าจะดีอะไรเงี้ย
และไอซ์ดุไหม
ไม่ดุ
ไอซ์เป็นคนดุไหม
เป็นคนไม่ดุใจดี
ไอ้ตอนนี้ยังไม่มีแฟนอีกเหรอ
ยัง
คนที่ไปส่งที่แถวทองหล่ออะไรเงี้ยใครอะ
ใครอ่ะ
ที่ไปวิลล่า
คนรถไง
อ๋อคนรถ
โอ้คนรถคนรถหล่อหล่อเนาะ
น้องกันครับน้องกันตอบว่าราศี
หล่อเท่แถมเป็นขวัญใจสาวๆหนุ่มบอยปกรณ์ก็เลยถูกเพื่อนๆรุมทายว่าในช่วงนี้ โสดแล้วจะรุ่ง อ้าว แบบนี้สงสัยต้องรอลุ้นแล้วครับว่าจะใช่หรือเปล่า ช่วงหน้าฟันธง